อ๋อ CD เดส
ข้างหน้า เออ
นี่
รวม
อ่า
ถ่ายก็ได้ถ่าย
ครับ
มีอีกไหมคะ ไหนอะอยู่ไหน นะมาแล้วนะเขาเรียกแล้ว ใคร เอ๊ะไปไหนล่ะ
ใช่ ฮะ
น้องนาดออกมาข้างหน้าแม่ก็ได้ค่ะ
อ๋อ ผมไม่ใช่คนที่มา
ยืนอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยไปไหน
ขอบคุณนะครับ ครับอันนี้ของ ขอบคุณครับ โอ้โห เมสคาเดเมียที่เราตามหามานาน อ๋อ
แม่ รวมไปเลย
ไข่เป็ดเหรอ
ไข่เป็ด
ใช่ไหมครับ
ฝากไปให้แม่ไข่เค็ม
ไข่เค็มเหรอครับ พี่สาวผมแพ้
เหรอ
แต่ผมกินได้ผมกินได้
อันนั้นหนังสือภาษาอังกฤษ
ขอบคุณครับ
อ้าวเดี๋ยวก่อนถ่ายไม่ทัน
น่าจะเป็นเล่มเดียวกันกับที่เข้มซื้อมามั้ง
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เป็นไรใส่ได้เอ้ย
ลูกกอล์ฟหมดยังลูกกอล์ฟอ่ะ
เหลืออยู่กล่องหนึ่งครับแต่พี่เต้ยให้มาแล้ว พี่เต้ยให้มา
ใช้ยี่ห้ออะไรไททาลิสป่ะ
ฮะ
ใช้ยี่ห้ออะไร
ไททาลิสเทเลเมทใช้หมดเลย
โอเครู้เมื่อวันที่แล้วซื้อไททาลิสไปให้อ่ะ
ไม่ใช่
ไม่รู้นะมันเป็นไม่ได้เป็นรูปอะเป็นคลิปไม่รู้คลิปใครมั่ง เอาไปเลย ไอชุยไม่ได้ถ่ายว่ะ เดี๋ยวมีคนอื่นถ่ายอยู่
ขอบคุณครับ
แทนแค่ไข่เค็มเหรอ
ใช่หนูแพ้ไข่เค็ม
เหรอ
ตัวก็แพ้
แต่แม่กินได้ไหมเข้มกินได้ไหม
แม่กินได้แม่กินได้แม่ชอบ
ทำเองเขาทำเองไม่ได้มีอะไรหรอก
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ขอบคุณครับ
หนึ่งสอง โอเคค่ะ
ขอบคุณครับคุกกี้เหรอ
ครับผมทำเองนะครับ
ไม่อีกไหมคะครับผมทำเอง
ทำเองเหรอครับ ช่วงหน้าหนาว
หนึ่งสอง
ครับ
มีอีกไหมคะมีอีกไหมคะ
นี่ค่ะ
No no นี่ไงมนอยู่ตรงกลาง
พี่
ขอบคุณครับ
ถ่าย
มีอีกไหมคะพี่มีอีกไหมคะ เข้าก่อนเลยค่ะเข้าก่อน
เดี๋ยวน้องนาฏเข้าต่อจากพี่คนนี้เด้อ
เวียนหัวไปหมด ไม่รู้
หนึ่งสอง
เดี๋ยวน้องนาฏเข้าไปกับพี่เข้มถ่ายพี่เข้มนะ
แม่ไปยืนฝั่ง
เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวให้พี่เขาออกมาก่อน
แม่ไปฝั่งโน้น
ครับขอบคุณครับ อ๋อ
เอาถุยเอาใหม่ยืนใหม่ไม่ได้ถ่ายยืน
ตอนนี้กิน บำรุง
รู้ดี
นั่นนั่นนั่น
เขาฝากมากอด
อย่างเงี้ย
แม่ไว้ใส่
อ๋อครับ
ใส่ไปไหน
หนึ่งสอง อีกรูปค่ะหนึ่ง
ยังท่วมอยู่ไหมอ่ะ
หนึ่งสอง
อ่ะ
ดีขึ้นไหมน้ำท่วมอ่ะ
หนึ่งสองโอเค
มีบางบ้าน บ้าน
บาง
ค่ะ
พี่ไม่ติดทะเลบ้านพี่ติดทะเล
บางหมู่บ้าน แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะน้ำขังนะที่
ไป น้องนั่งขอช่วย
น้ำทะเลมาไปไวไปไว
โอ้ย
วันนี้ไม่ไปเรียนเหรอ
ค่ะมีกิจกรรมที่โรงเรียนค่ะ
ไม่ไปเรียนเหรอ
มีกิจกรรมค่ะเลิกเร็ว
ไปเรียนอ๋อมีกิจกรรม
แอน
ดีนะคะ
คุณแม่อยู่ไหนคะคุณแม่ถ่าย
แซนตี้เหรอ
นูไปยืนตรงกลางเลย จะได้ให้
เนี่ยเต้นยังวันนี้ไปเต้นที่โรงเรียนยัง เต้นแล้ว เต้นแล้วเหรอ
น่ารัก เมื่อกี้ให้ของไม่ได้ตักไม่ได้ถ่ายหรอ ก่อนนะ
โอ้ย ค่ะ
โอ้โหปีแรงเกิน
ตีพี่นะไม่ได้ตีหนู
เดี๋ยวพี่
ไม่